พี่เกดคะ ถ้าเราจะครอบวิมานให้กับมือถือของเรา เราควรจะพูดยังไงดีคะ ปรบมือให้เลยค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ แสดงว่าให้ความสำคัญและใส่ใจกับคำอธิษฐานตอนหลวงตานำอธิษฐานสัพเพแผ่บุญนะคะ ซึ่งหลวงตาก็จะพูดว่าให้กับภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด คราวนี้สิ่งของจะมีอะไรบ้างส่วนใหญ่คุณก็จะครอบวิมานให้บ้าน ครอบวิมานให้รถ ครอบวิมานที่ทำงาน ครอบวิมานคอมพิวเตอร์เนื้องานของเราอะไรก็ว่าไป แต่อันเนี้ยหนูใส่ใจขั้นกว่าด้วยเนาะ ก็คือครอบวิมานให้กับมือถือของตัวเรา เพราะมือถือสำหรับหลายๆคนนะคะ ใช้ในการคุยงานติดต่องานซื้อขายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมือถือของเราก็เป็นเครื่องมือในการทำมาค้าขายทำมาหากิน หรือเป็นเครื่องมือทำธุรกรรมของตัวเรา ฉะนั้นก็จะมีเงินเข้าเงินออกถูกไหมคะ ถ้าเป็นเทคนิคของพี่เกดนะ เวลาเราแผ่นะคะ ก็คือส่วนตัวนะคะ ก็ ถ้าจะพูดเนาะ ก็จะบอกว่าหลวงปู่คะ อย่างเวลาเอาตัดภาพกลับมาก่อนว่า เวลาเรานึกถึงบ้านเนี่ย พี่เกดก็จะนึกภาพเป็นมีวิหารเพชรแก้วระยิบระยับนะคะ แล้วก็ครอบบ้านหลังเนี้ยค่ะ ที่พี่เกดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าให้บ้านหลังเนี้ยเรืองรองไปด้วยแสงบุญนะคะ ภพใดภูมิใดรูปใดนามใดก็ตามนะคะ ที่มีสายใยต่อกัน หรือต้องการสายใยบุญเพื่อไปเป็นกำลังบุญเพื่อไปเป็นประโยชน์ให้มาเอาด้วยมาเอาบุญที่บ้านหลังเนี้ยด้วยกันตลอดเวลาและขอให้การอยู่บ้านหลังเนี้ยค่ะ เกิดความร่มรื่นร่มเย็นนะคะนำมาซึ่งความคล่องตัวทั้ง ทางโลกและทางธรรมให้เปลี่ยนไปด้วยทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เกดจะแบบว่าวนเวียนอธิษฐานอยู่แบบนี้ ดังนั้น หลักการเดียวกันค่ะ พอมาครอบมือถือใช่ไหมคะ พี่เกดเองก็อาจจะนึกนะคะ ต้องนึกภาพก่อนเนาะ ครอบวิมานให้มือถือพี่เกดเนี่ย ส่วนตัวนะคะ ก็จะนึกเป็นภาพหลวงปู่อะค่ะ มาจับมือถืออันนี้ แล้วก็เปล่งแสงเนาะ แล้วก็มีแสงสว่าง ต้องใช้จินตนาการนิดนึงนะคะ ดราก้อนบอลแซดหน่อยเนาะ เป็นแสงสว่างนะคะ ครอบไว้ที่มือถือเครื่องนี้ แล้วก็สร้างวิมานครอบมือถืออันนี้ค่ะ เสร็จแล้วสิ่งที่พี่เกดจะพูดเนี่ย ครอบวิมานให้มือถือเครื่องนี้ให้เรืองรองไปด้วยแสงบุญ มือถือเครื่องนี้เนี่ยมีรูปลักษณ์ของหลวงปู่อยู่นะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้กำลังของหลวงปู่เนี่ยไหลผ่านมาที่มือถือนะคะ แล้วก็เรืองรองแผ่แสงบุญออกไปอย่างไม่มีประมาณแผ่ให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แผ่ให้กับเพื่อนๆ หรือคอนแทคทุกคนที่อยู่ในมือถือนี้ แผ่ให้กับการงานนะคะ ในการที่แบบว่าเราจะไปติดต่อใครก็ขอให้กำลังจักรพรรดิเนี่ยครอบวิมานอยู่ในมือถือเนี่ยให้เกิดความเรืองรอง ก็หลักสำคัญสำคัญของตัวพี่เกดเนี่ย 1 นึกถึงหลวงปู่ อันที่2 นึกเป็นภาพนะคะ วิมานแก้ว หรือใครจะเอาเป็นทองเป็นเพชรยังไงได้หมดเลยนะคะ วิมานแก้วเนี่ยมาครอบมือถือเครื่องนี้ค่ะ แล้วอันที่3เนี่ยสิ่งที่พี่เกดทำก็คือนึกแผ่ออกไปก่อนเนาะแผ่บุญให้คนนู่นคนนี้นะคะใครก็ตามที่มีกำลังก็คือส่วนตัวพี่เกดเนี่ยเวลาตีชิ่งเนี่ยพี่เกดจะแผ่บุญอันนี้นะคะให้กับทุกผู้ทุกตนทุกรูปทุกนามเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในมือถือแล้วถ้าเพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่ในมือถือนั้นนะมีรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ขอส่งแสงบุญนี้นะคะไปครอบวิมานแก้วให้ตัวเขาฝากกระแสไว้ในรูปลักษณ์ของเครื่องรางของขลังพุทธธรรมสังฆะที่อยู่ที่บ้านเขาให้เรืองรองไปด้วยแสงบุญแล้วคราวนี้ภพภูมิเทวดาทั้งหลายที่อยู่รอบๆเพื่อนพี่เกดทั้งหมื่นทั้งแสนคนตรงนี้นะคะก็มาเอาบุญด้วยกันแล้วรูปนามใดก็ตามมีกำลังแล้วก็กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคคือครอบวิมานเนี่ยครอบเพื่อให้เกิดความเรืองรองไปด้วยแสงบุญนะคะ ก่อนเนาะแบบว่าเอ๊ะครอบวิมานครอบไปทำไมคะอย่างตัวพี่เกดเนี่ยครอบวิมานให้กับบ้านหลังเนี้ยเวลาเราครอบวิมานก็เหมือนแบบส่งกำลังดีๆนะคะไปเหมือนกับเสกปิ๊งปิ๊งให้มีพลังพุทธคุณอยู่ที่ตรงนั้นแต่คราวเนี้ยตัวพี่เกดเนี่ยพอมีพลังแสงบุญตรงนี้แล้วพี่เกดก็จะนึกว่าให้บ้านพี่เกดเนี่ยเป็นเหมือนเราเตอร์นะคะเป็นเหมือนสถานที่กระจายแสงบุญอีกต่อหนึ่งด้วยคือไปเอาบุญของหลวงปู่เข้ามาสร้างวิมานแก้วให้แล้ววิมานแก้วนี้ก็เรืองรองคับคั่งไปด้วยแสงบุญพลังบุญจากการที่ทุกครั้งพี่เกดอารมณ์เบาอารมณ์สบายแล้วก็สวดจักรพรรดิใช่ไหมคะพี่เกดจะอธิษฐานว่าให้บ้านหลังเนี้ยผาดแสงออกไปแล้วก็เอาไปแจกจ่ายใครก็ตามที่ต้องการบุญเนี้ยก็มาเอาด้วยกันแล้วพอได้รับส่วยบุญนี้ไปแล้วอย่าลืมนะคะกลับมาสนับสนุนเกื้อกูลให้เกิดความคล่องตัวกันด้วยอันนี้ก็จะเป็น จินตนาการของพี่เกดแล้วก็เทคนิคในการพูดของพี่เกดนะคะดังนั้นครอบเนี่ยเพื่อให้มีแสงบุญเกิดขึ้นแล้วก็แจกจ่ายแสงบุญออกไปแล้วก็คล้ายๆลำเลิกแหละใครก็ตามได้รับบุญนี้ไปแล้วก็ไปตามนะคะพรรคพวกหมู่ญาติที่มีกำลังแล้วกลับมาสนับสนุนกิจการที่พี่เกดใช้มือถือเครื่องนี้ในการทำงานนะคะให้เขาเกิดความรักใคร่เอ็นดูกลับมาสนับสนุนอุปถัมภ์ซื้อขายนะคะให้พี่เกดเนี่ยมีค่าขนมมีค่าอาหารแล้วก็มีเงินไปทำบุญกับหลวงตาม้าเยอะๆนึกภาพตามออกไหมคะเล่นชิ่งหลายระบบเลยเนาะครอบวิมานเพื่อให้เกิดความเฮงเพราะฉะนั้นดึงคลื่นบุญเข้ามาที่บ้านเรานะคะอย่างสมมติตรงเนี้ยดึงคลื่นบุญเข้ามาในมือถือของเราดังนั้นก็ต้องมั่นใจด้วยว่าในมือถือของเรานะคะก็เวลาจับมือถือเครื่องนี้นะคะจะให้มีแสงบุญได้เราครอบได้นะแต่บุญจะเข้ามือถือเราก็ต่อเมื่อตัวเราที่เป็นสื่อนะคะเหมือนเป็นร่างเป็นท่อผ่านพลังงานที่แบบไปดูดของหลวงปู่มาผ่านตัวเราแล้วมาอัดลงในมือถือเนี่ยเราจะต้องใส่วิงวังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาอารมณ์ของเราให้ดีพอจับมือถือขึ้นมาวิมานแก้วก็จะเกิดขึ้นที่มือถือทันทีนะคะบ้านหลังใดก็ตามที่สมมุติพอเราเข้าไปนั่งแล้วเราอารมณ์ดีอารมณ์สบายมีอารมณ์บุญหรือไปสวดจักรพรรดิไปแผ่สัพเพนะคะนึกถึงหลวงปู่อยู่ในบ้านหลังไหนหลังนั้นก็จะขึ้นวิมานแก้วขึ้นมาทันทีอันนี้ก็ลองใช้เทคนิคนี้นะคะในการฝึกจิตของตัวเองให้ติดคลื่นบุญแล้วก็ใช้รูปนามลมหายใจของเราให้เกิดประโยชน์ในการผ่านกำลังของหลวงปู่เพื่อ ครอบวิมานปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณให้กับผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด หวังว่าจะนึกภาพตามออกและได้ไอเดียกันนะคะ สาธุค่ะ